หลวงปู่ท่านสอนหลวงตาว่าชีวิตคือการสวดมนต์นะ ชีวิตเองเนี่ย เองจะไปห่างจากพระโดยเด็ดขาด เพราะท่านคงรู้ว่าเรากรรมเราเยอะ กรรมในอดีตเนี่ยเยอะ ยังจะห่างนะท่านบอกห่างโดนกระทืบนะด้วย เรากรรมนายเวร ทั้งหลายมันรออยู่นะ ถ้าห่างจากท่านไม่ได้ เพราะนั้นเวลาไปไหนก็ สวดมนต์มั่งแผ่เมตตาไป ใช่ไหม พอเราสวดมนต์แผ่เมตตาไปเรื่อยๆเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรไม่ได้อยู่ที่เดียวนะไม่ชี มันอยู่ที่เดียวไม่ใช่นะ เราเกิดที่ไหนเราก็ทำที่นั่นใช่ไหมบางทีเกิดที่ไหนไปทำที่อื่นอีก แล้ววิญญาณมันกระจายทั่วนะฮะ บางครั้งเวลาไปไหนเราจะรู้สึก อย่างนั้นน่ะถ้าเราจิตอยู่กับพระเนี่ย พอเราแผ่เนี่ยมัน ถึงไม่แผ่มัน ก็รู้ไง มันทำอันตรายเราไม่ได้ ถ้าเราจิตเราห่างจากพระเนี่ย มันทำอันตรายเราได้นะ เหมือนกับเราเผลอ ใช่ไหม ทีนี้มันรอเราเผลอเนี่ย ก็เราไม่เผลอ มันไม่เผลอเนี่ยเราก็ไปแล้ว มันตามเราไม่ได้นะบางภูมิมันก็อยู่ตรงนั้น เวลาเรามาอีก มันก็ระวังอีกใช่ไหมอย่างนั้นแหละ เพราะภูมิก็เหมือนมนุษย์นะวิญญาณมนุษย์เนี่ยบาง ภูมิก็ไปไกลไม่ได้บางภูมิก็ไปไกลได้นะไม่ใช่ จะไปได้ทุก ยกเว้นเราชวนมันไปนะมันไปอยู่นะอย่างเงี้ย ถ้ามาอย่างเงี้ยบอกไปอยู่เมืองนะนี่ขึ้นรถ ไอ้คนอยากไปมันก็ไปก็ไปบางคน ที่จิตสถานที่เขาก็ไม่ไปเหมือนกัน นะ เหมือนเขาชวนไปบางทีก็ไม่ไปบางวิญญาณก็ไป ใช่ไหมอย่างนั้นแหละเหมือนกัน เพราะวิญญาณหรือผีพวกนี้มันก็เกิด ไปจากคน แล้วคนตายเป็นผีไง ตอนเป็นคนทำอะไรไว้มั่งน่ะ ตอนเป็นผีก็ทำได้แค่นั้นน่ะ แค่ที่ตัวเองเรียน อย่างนั้นแหละเพราะนั้นต้องเรียนนะฮะ เวลาตายเป็นผีจะเรียนต่อเรียนต่อได้ จะได้มาฟัง ธรรมะจากครูบาอาจารย์ท่านเยอะแยะ ในโลกเราเนี่ยมันมี ส่วนที่ดีที่สุด ถึงเร็วที่สุดนะฮะยุคปัจจุบันเนี่ย เป็นยุคที่ดีมาก เรามองเห็นได้ แต่ถ้ายุคที่มันเป็น ยุคที่ดีเนี่ยหมายถึงว่าไม่มี คนในยุคนั้นมีศีลธรรมหมดเลย หาคนทำไม่ดีไม่มีเลย มันก็มองไม่เห็น แต่ยุคปัจจุบันมันมองเห็นสามารถจะเอามาเป็นตัวอย่างได้นะ ไหนๆก็จะเวียนว่ายตายเกิดอยู่แล้วท่านบอก เกิดแล้วก็ตายอยู่แล้วเนี่ย ฝึกการเวียนว่ายตายเกิดซะ มันสวดมนต์มันภาวนา ก่อนนอนตื่นนอน กินข้าวอาบน้ำ บันทึกบุญไป อนุรักษ์ หน้าตา ธาตุขันธ์ไว้ใช้ประโยชน์ ตามอายุไขนั่นแหละ ถ้าเราห่างจากมันบ่อยๆ หน้าตาเราผ่องใสนะฮะ ชะลอความแก่ได้นะ อายุ60 70ก็เหมือน50 40ประมาณนั้นนะฮะ มันทำได้นะฮะ พอเราอารมณ์ดี เราอารมณ์อยู่ในบุญอยู่ในบทสวด อยู่ในคำภาวนา